วันนี้นะครับก็มาถึงคิวของ Sheriff กันบ้างนะครับกับ 7 skin Sheriff ที่สวยที่สุดและน่าซื้อที่สุดจะไม่รวมเรื่องที่มันยิงดีหรือไม่ยิงดีนะจ๊ะใครมีอันดับในใจมี skin ไหนบ้างเนี่ยก็อย่าลืมแชร์มาใต้เมนต์ให้ผมและเพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาอ่านกันนะครับพี่น้องถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปนั่นเองนะครับถ้ากดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปโลด
คลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า 10 เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ
มาเริ่มกันที่ skin ที่ 7 กับ skin อย่าง Minima Sheriff กันก่อนเลยนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะชอบและหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ผมชอบ skin น่ะเหรอ เปล่า ชอบ skin Minima เนี่ยอยู่ในระดับสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ หรือว่า Deluxe Edition นั่นเองนะครับ มันมีแค่สีเดียวนะครับ นั่นก็คือสีดำนั่นเองนะครับผมไม่สามารถอัพอะไรได้เลยทั้งสิ้น แต่มันก็สวยอยู่นะครับผมเรียบๆ modern modern ซึ่งราคาเนี่ยถ้าเอามาขายตอนนี้มันจะอยู่ในราคา 1,275 VP ตามร้านสะดวกซื้อและร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยไม่ใช่ละ ต่อไปอันดับที่ 6 นะครับ Singularity Sheriff โดยซีรีส์ดังกล่าวนะครับผมจะอยู่ในระดับ Exclusive Edition 5 เหลี่ยมสีทองนั่นเองนะครับ โดยจะมีอยู่ 4 สีได้แก่สีดำม่วง สีน้ำเงินเหลือง สีลาวา และสีเขียวแดงนั่นเองครับ และจะสามารถอัพได้ 4 ขั้นนะครับ นั่นก็คือพื้นฐานแอนิเมชันเอฟเฟกต์ปืนและแอนิเมชันสังหารนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแอนิเมชันของมันเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเป็นอย่างมากเลยนะครับ รวมถึงแอนิเมชันการสังหารเนี่ยเวลาที่เรายิงได้นะครับ มันจะเกิดหลุมดำขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ดูดคนคนนั้นเข้าไปนะครับที่เรายิงได้นะฮะ ซึ่งมันสวยเป็นอย่างมากเลยนะครับ ลองไปหาใช้กันดู ด้วยความรู้สึกตอนยิงเนี่ยมันจะเหมือนกับปืน Sheriff เลยแหละครับ ลืมบอกไปเลยนะครับว่าราคาจะอยู่ที่ 2,175 VP นั่นเองครับผม ต่อมาอันดับที่ 5 SOL หรือว่า Sentinel of Light นะครับผมเหมือนกับ skin ที่แล้วเลยครับ มี 5 เหลี่ยมสีทองหรือว่า Exclusive Edition โดยมีราคาอยู่ที่ 2,175 และจะมีอยู่ 4 สีได้แก่สีดำทอง สีเขียวแดง สีม่วงดำ และสีชมพูดำนั่นเองครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสีเดิมเนี่ยน่าจะสวยสุดแล้วนะครับ โดยมันจะอัพได้สีขั้นเหมือนกับอันที่แล้วเลยนะครับ ย้อนไปดูแล้วกันขี้เกียจพูดแล้ว โดยแอนิเมชันของปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตาไปสักนิดนะครับ โดยเวลาที่มันควักขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแท่งแก้วหมุนๆนะครับรอบหัวปืน รวมไปถึงตอน reload ด้วยนะครับ และความรู้สึกในตอนยิงนั้นเหมือนเดิมครับ เหมือนปืน Sheriff เลย ซึ่งแอนิเมชันสังหารนะครับ พอเรายิงได้เนี่ยมันก็จะมีคนคุกเข่าหน้าเรานะครับ แล้วก็จะมีไอ้พวกบางพวกนะครับที่มันจะเข้าไปอลุ่มจ้อคนคนนั้น ก็อย่าหาทำกันนะจ๊ะพี่น้อง อันดับที่ 4 River Sheriff นะครับผมโอ้โหเป็น skin ที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็ต่างชอบนะครับเพราะนอกจากมันจะสวยและแถมยังให้ความรู้สึกการยิงที่ดีอีกต่างหากนะครับสำหรับ River Sheriff skin ที่มาจากนรกอย่าง Sheriff นอกจาก Vandal ที่มีความนิยมเป็นอย่างมากแล้วปืนอื่นก็ไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะว่ามันสวยยังไงล่ะครับโดยจะมีราคาอยู่ที่ 1,775 VP และมีลำดับอยู่ที่ Premium Edition หรือว่าสามเหลี่ยมสีชมพูนั่นเองนะครับ ราคาจับต้องได้เข้าถึงง่ายไม่ต้องขายไตมีสีสีอีกแล้วครับผมมีสีม่วงสีแดงสีดำและสีขาวนั่นเองครับสีดำกับขาวเนี่ยสวยสุดแล้วเชื่อผมโดยจะอัพได้สีเวลเหมือนกันเลยครับก็ย้อนไปดูเหมือนเดิมนะด้วยความรู้สึกของ skin นี้มีผลต่อการยิงของเราเป็นอย่างมากนะครับผมเคยเก็บ ace เพราะ skin นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวการยิงของมันนะครับความรู้สึกเนี่ยจะดีเป็นอย่างมากเลยครับเหมือนกับที่เรายิงปืน Sheriff เลย ต่อมาเป็นอันดับที่ 3 Ion Sheriff นะครับผมอีกหนึ่ง skin ของปืน Sheriff ที่มีความนิยมและมีคนอยากได้ไปอย่างมากเพราะด้วยความ clean และความขาวเหมือนอิมิฟุกุดะแล้วมันยังดึงดูดคนเล่นเป็นอย่างมากนะครับรูปลักษณ์ที่สวยงามแถมเสียงเนี่ยยังรู้สึกดีอีกด้วยนะครับเวลาที่เรายิงอย่าลืมแปะวาร์ปกันด้วยในพวกเวน แต่ skin นี้เนี่ยจะอยู่ใน tier Premium Edition นะครับหรือว่าสามเหลี่ยมสีชมพูนั่นเองนะโดยจะมีราคาอยู่ที่ 1,775 VP โดยจะมีอยู่แค่สีเดียวนะครับผมนั่นก็คือสีฟ้าขาวแต่ถึงมันจะมีสีเดียวเนี่ยแต่มันก็สวยเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีความ clean เป็นอย่างมากความรู้สึกของการยิงนั้นจะรู้สึกพิเศษเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือรู้สึกเหมือนยิงปืน Sheriff ใส่ไข่เลยครับ ต่อมาอันดับที่ 2 Arcane Set เนี่ยโดยปืนนี้จะมีความพิเศษเป็นอย่างมากเพราะว่ามันจะขายแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น Limited Edition แล้วมันจะไม่มาขายอีกแล้วนะครับโดยตัวปืนเนี่ยจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างซีรีส์ Arcane จาก Netflix และ Riot นั่นเองครับมันเป็นหนึ่งในไม่กี่ skin ที่มีความ Limited มากๆและมันก็จัดอยู่ในห้าเหลี่ยมสีทองอย่าง Exclusive Edition แต่มันจะพิเศษกว่าเพราะว่ามันเป็น Limited ยังไงล่ะครับโดยมันจะเปลี่ยนสีไม่ได้แต่ว่ามันเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นะครับโดยอันแรกเนี่ยจะเหมือนกับปืนในซีรีส์เด๊ะๆอันที่2เนี่ยมันจะเหมือนกับรูปปกของคลิปนั่นแหละครับลองไปย้อนดู และเลเวล2ก็จะมีการเปลี่ยนเสียงและสีปืนไปด้วยนะครับรวมถึงไฟปลายปืนด้วยนะแถมตอนควักขึ้นมาเนี่ยมันยังควงด้วยนะครับเหมาะกับมีดกิดป๊อป 1.0 เป็นอย่างมากลองใช้คู่กันเนี่ยเข้ากันเป็นอย่างมากเลยนะครับเสียใจด้วยนะจ๊ะพวกที่ไม่ทันซื้อผมก็ไม่ทันครับ ต่อมาถึงอันดับที่ 1 1 1 1 1 Protocol Sheriff หรือน้องกระต่ายของเรานั่นเองครับ Protocol Sheriff เนี่ยนั้นโคตรสวยสวยมากๆเลยนะสำหรับผมแถมยังยิงดีอีกด้วยครับความรู้สึกของการยิงเนี่ยมันเหมือนปืน Sheriff เลยครับโดยมันจะจัดอยู่ใน tier 4นะครับหรือว่าสี่เหลี่ยมสีทอง Ultra Edition นั่นเองครับกว่าจะเข้ามาในตลาดเนี่ยโคตรนานเลยโดยราคาจะอยู่ที่ 2,475 และมีอยู่4สีนะครับและก็มีความพิเศษถึง5 tier ด้วยกันนะครับสามารถอัพได้5ขั้นนั่นเอง ปืนนี้จะใส่ไข่ดาวพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับตรงมันมี5ขั้นนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากสีกันก่อนเลยนะครับโดยจะมีสีดำแดงสีชมพูสีกันดั้มและสีเขียวทหารนั่นเองครับสวยทุกสีผมบอกเลย และ 5 ขั้นที่พูดถึงเนี่ยก็ไล่ไปตั้งแต่พื้นฐานเอฟเฟกต์เสียงแอนิเมชันปืนที่มันจะค่อยๆประกอบปืนขึ้นมานะครับแล้วก็มีไฟวิบวับวิบวับนั่นแหละครับต่อมาขั้นที่ 4 นั่นก็คือแอนิเมชันสังหารแต่มันจะพิเศษสุดๆตรงที่ขั้น 5 นี่แหละครับนั่นก็คือเสียงพากย์แบบภาษาต่างๆหลายภาษาเลยทีเดียวยกเว้นประเทศไทยโดยปืนนี้จะมีการพูดระหว่างที่เราถือปืนด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่เรากดโชว์ปืนก็ตามมันจะเป็นเสียงหุ่นยนต์ซึ่งโคตรเท่เป็นอย่างมากเลยล่ะครับก็ลองหาใช้กันดูนะครับพี่น้อง 2,475 VP นั่นเองครับถ้าอยากเติมถูกๆมากกว่าในเกมก็ Mello Topup เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 7 อันดับที่ผมได้จัดมาให้กับทุกคนในวันนี้เกี่ยวกับปืน Sheriff นะครับชอบอันไหนกันบ้างอย่าลืมบอกผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสรุปว่าลาชนะนะครับผมเคยบอกแล้วเพราะว่าลาไปก่อนบายจ้า